สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเตอร์บอยเย่ก็เป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์ติวเตอร์แบบรู้ลึกรู้จริงถึงกึ๋นเลยนะแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเพราะไม่มีที่ไหนเขาทำกัน <laughs> อ่ะตอนนี้ก็มาสู่ EP ที่ 5 แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะดู EP ก่อนหน้าก็สามารถไปดูที่ YouTube smartmathpro นะครับ ไปดูได้เลย และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้าครบแสน sub เมื่อไหร่พี่มีเซอร์ไพรส์มาให้ด้วยนะฮะ รอติดตามเลย และอย่าลืมวันที่ 3-9 นี้มีแคมเปญเตรียมตัวติดบูมซึ่งจะรวมติวเตอร์เด็ดๆ ดังๆ เด่นๆ เป้งๆ แน่นๆ เหมือนพุงพี่นะฮะ มาให้ทั้งความรู้ทั้งการแนะแนวแบบจัดเต็มเลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดแหมและไม่อยากเสียเวลาแล้วเนาะเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่า เย
ส้วัสดีครับพี่ปานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จริงๆ เคยเจอกับพี่วินมาแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งใช่ไหมที่งานติวสาพัฒน์
ใช่ครับ
ครั้งที่ 23 แต่ว่าตอนนั้นก็น่าจะต่างคนต่างติวเนอะเลยยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่วินเนาะ
ตื่นเต้นเหมือนกันดีใจมากรู้สึกเป็นเกียรติด้วยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็แบบว่าอยากให้พี่วินแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึงครับครูชื่อครูวิวินนะครับจากสถาบันเตรียมโดมซึ่งก็เป็นติวเตอร์สอนวิชาภาษาไทยสังคมศึกษาแล้วก็ GAT เชื่อมโยงด้วยนะครับแต่ว่าที่มีชื่อเสียงแบบมากๆเลยก็คือตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงทุกวันนี้ก็คือคงจะเป็นสอบตรงเข้าธรรมศาสตร์เช่นพวกคณะรัฐศาสตร์สังคมสงเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โหพอเป็นครูภาษาไทยแบบรวบล้ำชัดเจนมากเดี๋ยวต้องฝึกเริ่มเรื่อยให้ชัดเจนเลยนะ
พี่วินเองสอนภาษาไทยก็ยังแบบมีผิดบ้างก็มีเหมือนกันเป็นธรรมดามนุษย์เราต้องผิดพลาดบ้าง
อ๋อเดี๋ยวปั้นสอนเลขนี่ผิดพลาดเต็มเลยผิดพลาดเต็มเลย มาที่คำถามแรกกันเลยนะครับโอ้โหวันนี้ขอทำเสียงหล่อนิดหนึ่งคือปกติเราจะทำแต่หน้าหล่ออย่างเดียววันนี้แบบให้มัน balance กันนิดนึงนะอย่าเพิ่งกลับบ้านนะพี่วิน เอาคำถามแรกของเราก็คือ พี่วินเนี่ยทำเสียงธรรมดาเลยกันเนาะเห็นพี่วินสอนภาษาไทยแต่ว่าทำไมถึงใช้ชื่อสถาบันว่าเตรียมโดม
อ๋อ ครับจริงๆอ่ะก็พี่วินจบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเหมือนกับพี่ปั้นนี่แหละ
นี่สุดยอด
นะครับ ก็แรกเริ่มอ่ะก็อย่างที่บอกว่าพี่วินอ่ะสอนเด็กสอบตรงเข้าธรรมศาสตร์ก่อนซึ่งตอนนั้นที่แบบมีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือเป็นแบบรัฐศาสตร์แบบสังคมสงเคราะห์ศิลปศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นที่มาของว่าเตรียมสอบตรงเข้าธรรมศาสตร์ก็คือเตรียมโดมนั่นเองแต่ว่าพอต่อมาเนี่ยน้องๆก็เริ่มมาติววิชาภาษาไทยสังคมศึกษาแล้วก็เข้าหลากหลายมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาจุดเริ่มต้นนี่แหละแล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ชื่อว่าเตรียมโดมครับ
ใจเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วคำถามที่สองนะครับอยากจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้พี่วินแบบมาเริ่มเป็นติวเตอร์ได้
ก็จุดเริ่มต้นเลยจริงๆอ่ะต้องบอกพี่ปั้นก่อนว่าพี่วินอ่ะอยากเป็นครูตั้งแต่เด็กแล้วจนแบบมารู้ว่าเหมาะกับติวเตอร์ก็ตอนอยู่มัธยมเพราะว่าตอนนั้นไป present ภาษาอังกฤษแล้วก็แบบไปแต่งเป็นเพลงอะไรเงี้ยแล้วครูเราเรียกครูเนี่ยว่าเชอร์ก็บอกอุ้ยนาวีเก่งมากเลยนะที่เธอสามารถสะกดคนได้แบบทั้งห้องแล้วแบบหัวเราะแล้วชอบก็เลยบอกว่าหุ้ยเนี่ยอยากเป็นอะไรพี่วินอยากเป็นครูอะไรเงี้ยนะครับ เชอร์ก็เลยบอกว่าไม่แนะนำเลยว่าเป็นติวเตอร์เลยติวเตอร์เลยสไตล์อย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็
อ๋อ
พอจนกระทั่งอยู่เข้ามหาลัยพอสอบตรงเข้าธรรมศาสตร์ได้ก็เลยเลือกที่จะมาเป็นติวเตอร์ก็เริ่มสอนตั้งแต่ปีหนึ่งเหมือนน่าจะพี่ปั้นไหมฮะใช่แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้คือคนที่เป็นครูหรือเป็นติวเตอร์พี่ว่าหนึ่งคือต้องมีความชอบก่อนก็คือต้องมีความรักที่การสอนสองก็คือ
อืมอ๋อเหมือนกันใช่ อืม
content ความรู้ต้องได้แล้วเราต้องตั้งใจเรียน
อืม อาใช่
<laughs> ตอนเด็กๆต้องตั้งใจเรียนก่อนและสามก็คือต้องรักเด็กเหมือนพี่ปั้นอย่างเงี้ยฮะคือถ้าเรารักเด็กยังไงเด็กก็รักเราอะไรเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเราอะแบบเป็นติวเตอร์หรือเป็นครูทุกวันนี้เพราะมาจากความรู้สึกข้างในก่อนครับ
อื ม แล้วอยากรู้ว่าแบบทำไมพี่วินถึงเลือกมาเป็นติวเตอร์วิชาภาษาไทย
พี่เลือกเป็นวิชาภาษาไทยเพราะว่าเป็นวิชาที่ถนัดแล้วก็ทำคะแนนได้ค่อนข้างดีตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยถ้าจริงๆอ่ะตอนเด็กๆนะชอบวิชาสุดอะคือวิชาพี่ปั้นสอนเลยนั่นก็คือวิชาเลขเพราะรู้สึกว่าชอบเลขมากตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ดีก็คือวิชาเลขแต่พอปรากฏว่าตอนคะแนนสอบเข้ามหาลัย
อืม โอ้ อุ๊ย
onet อะเนาะได้คะแนนสูงๆเลยก็คือภาษาไทยกับสังคมแล้วก็เคยได้วิชาสังคมมา top ระดับประเทศด้วยก็เลยบอกอุ้ยอย่างนั้นอะต้องมาสอนสังคมดีกว่าอีกอย่างหนึ่งที่มาเลือกเป็นภาษาไทยเพราะคิดว่าวิชาเนี้ยคนสอนน้อยด้วยแล้วก็เอาไปใช้คะแนนได้ค่อนข้างเร็วก็เลยเลือกมาเป็นวิชานี้แทนนะครับ
อื ม โอ้โฮ อืม อ๋อแล้วก็เนี่ยจากที่อ่านประวัตินะเห็นว่าพี่วินเนี่ยสอบได้เกรด 4.00 ได้ผลงานเรียนดีเด่น2ปีซ้อนพี่ปั้นนี่วิเดียวยังไม่เคยได้นะก็อยากรู้ว่าแบบพี่วินแบบมีวิธีการเตรียมตัวยังไงแล้วมีเทคนิคการทำให้เป็นแบบเจ๋งขนาดนี้ได้ยังไง
จริงๆไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกเพราะว่าคือชอบอยู่แล้วชอบแล้วก็เวลาสอบเนี่ยก็คือถ้าวิชาที่ชอบพี่ว่าพี่ก็ทำถนัดได้ดีแต่ว่าถ้าเอาแบบเทคนิคที่สอนเด็กเลยนะก็คงจะเป็นเทคนิคของการจำเทคนิคของการจำเสียงเพราะว่าน้องหลายคนบอกว่าเรียนกับพี่วินหน้าพี่ลอยมาเลยอย่างเงี้ยค่ะคือจะสอนเด็กให้นึกถึงเป็น
อืม อืม
story ก่อนเช่นสมมติว่าเรื่องยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์พี่ก็จะให้จำเป็น
อืม
keyword มาเลยว่าก่อนประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์เนี่ยจุดแบ่งเลยแล้วก็คือตัวอักษรเนี่ยค่ะก็จะว่าอะไรนะ history begin at Sumer นะฮะน้องๆก็คือประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นอยู่ที่ซูเมอร์ซูเมอร์ก็คือชาวเผ่าพวกอะไรนะซูเมเรียนซูเมเรียนก็คืออาณาจักรเมโสโปเตเมียเขาก็ดินเหนียวเนี่ยไปพึ่งแดนแล้วตัวลิ่มเนี่ยไปทิ่ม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 จนกลายเป็นอักษรที่เขาเรียกว่า
อืม เนี่ย
cuneiform ฮะเด็กๆก็จะจำได้แล้วอ๋อเนี่ยประวัติศาสตร์จุดเริ่มต้นอยู่ที่ซูเมอร์เพราะซูเมอร์เขาเอาดินเหนียวไปทำเป็นตัวอักษรก็เลยเป็นจุดแบ่งของยุคประวัติอะไรฮะประวัติศาสตร์สำคัญเลยนะพี่ว่าวิชาภาษาไทยกับสังคมต้องพูดให้เป็นภาษามนุษย์ก่อนก็คือพูดเป็นภาษาคนนี่แหละแล้วก็พอคุยรู้เรื่องเสร็จปุ๊บเราค่อยมีเทคนิคอะไรเงี้ยครับมันก็จะช่วยจำง่ายขึ้นอีกอะไรเงี้ย้ถ้าเป็นแบบเหมือนเทคนิคภาษาไทยใช่ไหมครับก็จะเน้นให้ทำโจทย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเทคนิคในการดูว่าทำยังไงให้ถูกต้องแล้วก็ให้ชัวร์แบบเช่นสูตรของการตัด
อืม อืม โอ อืม
choice อะไรเงี้ยนะครับก็จะทำให้ง่ายขึ้น
เห็นพี่วินเก่งเทพขนาดนี้เนี่ยอยากจะรู้แบบมีช่วงเวลาไหนไหมที่แบบพี่วินรู้สึกเฮ้ยท้อแท้เราจัดการกับมันยังไงเพื่อผ่านจุดนี้ไปได้
ก็คือต้องมีจุดที่แบบล้มเหลวหรือว่าจุดที่ผิดพลาดผิดหวังบ้างส่วนตัวพี่วินเลยอะความสำเร็จเนี่ยส่วนหนึ่งอะมันก็มาจากความล้มเหลวด้วยสำคัญเลยนะก็คือต้องกำลังใจอย่าหมดเขาเลยบอกว่าอะไรนะมีเพิ่มก็ย่อมมีลดแต่อย่าหมดก็คือกำลังใจฮะดังนั้นฮะเราต้องกำลังใจดี้ฮะแล้วชีวิตเรามีตั้งอีกข้างหน้าตั้งอีกเยอะแยะแล้วเราทำไมเราต้องไปจมปักอดีตคนหลายคนอ่ะให้อภัยคนนั้นคนนี้แต่สุดท้ายนะลืมให้อภัยตัวเองฮะลืมให้แม้กระทั่งให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่เจอโอกาสดีๆแล้วถ้าน้องผิดหวังหรือท้อแท้ก็อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยฮะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากพี่ว่านะฮะ
อืม โอ อืม อ๋อ และมาสู่อันสุดท้ายเลยฝากผลงานหรือพูดง่ายๆนะขายของเต็มที่เลยครับ แสดงยกเวทีนี้ให้
ถ้าน้องคนไหนสนใจอะไรเงี้ยอยากจะติดตามพี่วินหรือว่าแล้วชอบสไตล์อย่างเงี้ยแล้วอยากเรียนก็แนะนำว่าไปเรียนได้ที่เตรียมโดมฮะถ้ารอบสดเรียนที่ไหนนะครับก็เรียนที่เตรียมโดมปิ่นเกล้านะครับซึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเลยถ้าเด็กภาคใต้เนี่ยก็จะมีรอบสดอยู่ที่สาขาตรังด้วยก็คือมีทั้งปิ่นเกล้าแล้วก็มีที่ตรังแต่ว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์ที่มาแรงมากพี่ป้าเรียนออนไลน์นี่ได้ทั่วประเทศเลยซึ่งพี่ว่าสะดวกเรียนได้ตลอดเลยแบบตีหนึ่งตีสองลุกขึ้นมาอยากเรียนก็มาเรียนได้เนี่ยฮะก็เข้าไปในสมัครในที่เตรียมโดมออนไลน์
โอ้ ใช่ อ๋อ อ๋อ
.com ฮะแล้วก็มีอีกงานหนึ่งพี่ป้านอยากจะชวนน้องๆมากันเยอะมากๆเลย
งานไหนครับเนี่ยงานไหนครับเนี่ย
ก็คืองานเตรียมตัวติดค่ะซึ่งเราจะจัดกันวันที่3 ถึง 9 พฤษภาคมค่ะก็อยากจะเชิญชวนน้องๆมากันเยอะๆนะครับ
เพราะเนี่ยขนาดฟังในนี้ยังเด็ดขนาดนี้อ๋อคิดดูว่าในไลฟ์วันนั้นเนี่ยทั้งเนื้อหาทั้งแนะแนวพี่วินก็น่าจะจัดเต็มมากๆ
จัดเต็มแน่นอนค่ะมาช่วยน้องเลยงานนี้คืออยากจะให้น้องมาเรียนกันเพราะว่าอย่างน้อยน้องๆก็ได้ความรู้ที่เตรียมพร้อมที่จะไปสอบตามชื่อเลยเตรียมตัวติดก็คือมาเพื่อติดเลยค่ะงานนี้เอากาวมาเลยจ้านะฮะติดแน่นอน <laughs> นะฮะ
ติดเลยอ่ะ เจอกัน
เจอกันนะครับ
แล้ววันนี้ก็แบบอยากจะขอบพระคุณพี่วินมากที่มาแบบร่วมงานกันเนาะตื่นเต้นดีใจแล้วก็แบบเรียกว่าเป็นพระคุณเลยขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานกัน
ยินดีมากยินดีด้วยยินดีมากๆเลยอยากมามากอ่ะฮะ
แล้วแบบเด็กๆน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปเยอะมากนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะกับแคมเปญเตรียมตัวติดย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
เย
ยมากันเยอะๆนะคร้ับ
เดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยดีกว่า ทำไมคนนี้หน้าคุ้นๆนะครับเนี่ยแขกรับเชิญคนนี้เนี่ย
ใช่เหมือนเคยเจอเลยครับหน้าเหมือนมาริโอเมาเลอร์หน้าเหมือนมาริโอเมาเลอร์
อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจมาเป็นติวเตอร์ครับผมภายนอกว่าหล่อแล้วภายในเนี่ยหล่อยิ่งกว่า
เฮ้ยอย่างนี้มันก็ปฏิเสธยากนะครับน้อง